ผมนายสุรศักดิ์สาระเป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรหนองเข้พูนทรัพย์ จบการศึกษาปวสช่างยนต์ ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยการปลูกข่าเหลืองครับ พันธุ์ข่าที่เราเอามาปลูก เป็นพันธุ์ข่าอายุหนึ่งปี มันจะมีความแข็งแรงอยู่ในตัว ระยะปลูกของข่าอยู่ที่ ระหว่างแถวหนึ่งเมตรยี่สิบระหว่างหลุมอยู่หนึ่งเมตร การเตรียมดินก็จะไถพรวนดิน แล้วก็ส่วนใหญ่ใช้ปุ๋ยคอกอาจจะเป็นปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้ จากนั้นเราจะแบ่งข่าเป็นแง่งประมาณ สามถึงสี่ ขีดต่อหนึ่งหลุม เราจะใช้พันธุ์ข่าประมาณหกร้อยกิโลต่อหนึ่งไร่ จากนั้นเราจะเดินสายน้ำหยด ทับ ต้นข่าที่เราปลูก ระยะแรกที่เราปลูกเสร็จเราจะให้น้ำ ประมาณล็อกละ สามชั่วโมงเต็ม เพื่อให้ดินมันอมน้ำครับสำหรับการให้น้ำข่าเหลืองนะครับข่าจะค่อนข้างกินปุ๋ยน้อยแต่จะกินน้ำเยอะ เราจะให้น้ำครั้งแรก หนึ่งวันเว้น ประมาณวันเว้นวัน ในหนึ่งเดือนแรก ข่าจะมีข่าจะงอกมาประมาณประมาณหนึ่งเดือนข่าจะเริ่มแทงหัวออกมาแทงตาออกมาจากดิน แล้วเราจะเว้นน้ำประมาณ สองถึงสาม วันครั้งหนึ่ง ส่วนการให้ปุ๋ยช่วง หนึ่งถึงสี่ เดือนแรกเราจะยังไม่ให้ปุ๋ย เราจะเริ่มให้เมื่อต้นข่ามีอายุประมาณสี่เดือนขึ้นไป ประมาณ ไร่ละ ยี่สิบห้ากิโล โรคและแมลงที่ที่เกิดกับข่าก็จะมีหนอนกอกับโรคเชื้อรา โรคเชื้อราเราเราสามารถใช้ยากันเชื้อรา ที่มีขายตามท้องตลาดได้ ส่วนยาฆ่าแมลงจะเป็น ยาฆ่าแมลงทั่วไป เราจะฉีดประมาณเดือนละสองครั้ง เมื่อข่ามีอายุ เก้าถึงสิบ เดือน เราจะทำการเก็บเกี่ยว โดยขั้นแรกเราจะตัดต้นข่าให้สูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งคืบ แล้วเราใช้จอบที่มีความแข็งแรงงัดขึ้นมาทั้งกอ จากนั้นเราจะเอาไปทำการล้างโดยใช้เครื่องล้างอัดฉีดแรงดันสูง ฉีดจนกว่ากาบที่หุ้มอยู่กับหัวข่ากระเด็นหลุด จากนั้นเราจะทำการให้ให้คนงานหรือคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเป็นคนตัดราก เฉือนรากบางพื้นที่เรียกสอยราก แล้วเราเอากลับมาแช่สารเป็นสารที่เอ่อเขาเรียกอะไร สารที่ทำขึ้นมาพิเศษนะครับ อาจจะเป็นบางบางพื้นที่ใช้สารส้ม บางพื้นที่ใช้สารฟอกขาว ผสมกับขมิ้นเพื่อเพิ่มความเหลืองและก็ให้ผิวข่าสวย จากนั้นเราจะทำการแพ็คใส่ถุง สิบ กิโล ส่งตลาดมิตรภาพดอนแขวนและตลาดสุรนครโคราช สำหรับข่าอายุ เก้าถึงสิบ เดือนจะมีน้ำหนักต่อไร่อยู่ประมาณ สามถึงห้า ตันต่อไร่ ราคาตลาดตอนนี้เราส่งอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท ถ้าคูณเป็นจำนวนเงินก็จะตกประมาณไร่ละ หกเจ็ดหมื่น บาท สำหรับต้นทุนพันข่านะครับ ปกติเราใช้พันข่าที่หนึ่งไร่ใช้ หกร้อย กิโล ราคาพันข่าตอนนี้อยู่ที่กิโลละ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบ บาท สำหรับข่าที่ที่เราจะเอามาปลูกในปีถัดไป เราสามารถที่จะเอาข่าที่อยู่ในแปลงของเราเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ ในการลงทุนครั้งต่อไปจะลงทุนน้อยลง เพราะว่าเราไม่ต้องซื้อพันธุ์ข่า เราจะใช้พันธุ์ข่าของตัวเอง สำหรับความเสี่ยงในด้านการทำเกษตรการปลูกข่านะครับ ก็จะมีเรื่องการตลาดนะครับ แล้วก็มีเรื่องโรค โรคระบาดที่เกิดขึ้นกับข่า โรคระบาดจะค่อนข้างเสี่ยง ความเสี่ยงของด้านการปลูกข่า เรากระจายความเสี่ยงด้วยการปลูกพืชตัวอื่นด้วย เช่น ข้าวโพดอาหารสัตว์ ข้าวโพดหวาน กล้วยหอมทอง และเราก็มีบริการฉีดพ่นยาทางอากาศโดยใช้โดรนการเกษตร ซึ่งปัจจุบันให้บริการพ่นยาพ่นพ่นปุ๋ยทางอำเภอเสริงสาง และก็อำเภอใกล้เคียงนะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดที่ต้องการปลูกข่าเหลืองนะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สาม สี่ หก สี่ สอง ห้า สาม เป็นเพจ เฟซบุ๊ก สวนเกษตรไร่สุรศักดิ์ข่าเหลืองครับผม